สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าว คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะวันนี้นะคะ เราจะได้มาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของการเสนอข้อสั่งการนโยบายของนายกรัฐมนตรีในการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งที่ 9 ประจำปี 2567 ค่ะ โดยทางด้านนายคารมพลพรกลางโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ เปิดเผยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้มีข้อสั่งการนโยบายก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะในส่วนของการเร่งรัดการจัดซื้อจัดจ้างและเบิกจ่ายทั้งในส่วนของเงินงบประมาณและเงินลงทุนของรัฐวิสาหกิจให้แล้วเสร็จโดยเร็วเพราะการลงทุนของภาครัฐก็ถือว่าเป็นอีกมาตรการที่สำคัญที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศทั้งนี้ก็จะต้องโปร่งใสและเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายและระเบียบด้วยค่ะ นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีนะคะยังได้มีการสั่งการเพิ่มเติมเพื่อแก้ปัญหาในส่วนของพื้นที่ทับซ้อนระหว่างหน่วยงานในระยะยาว โดยขอให้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยึดเป็นหลักการและประกาศว่าจะไม่มีการนำที่ดินตามแนวเขตกันชนหรือพื้นที่คาบเกี่ยวมาแบ่งเป็นที่ดินจัดเป็นที่สปก.รวมทั้งให้ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมส่งเสริมให้มีการปลูกป่าในพื้นที่ดังกล่าวและให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม รวมทั้งขอให้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะโดยเลขาธิการสปก.ร่วมกับกรมอุทยานและหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับที่ดินของรัฐทุกประเภทจัดทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันเพื่อเข้าสำรวจและหาข้อยุติร่วมกันในพื้นที่ที่ยังมีข้อพิพาทระหว่างหน่วยงานให้แล้วเสร็จโดยเร็วและให้รายงานทางคณะรัฐมนตรีทราบด้วย โดยนายกรัฐมนตรีนะคะได้รับทราบถึงความพร้อมของรัฐบาลกัมพูชาในการที่จะส่งทีมงานมาพูดคุยและหาแนวทางในการจัดตั้งศูนย์ฮอตไลน์การป้องกันการเผาป่า จากกระทรวงต่างประเทศโดยนายกรัฐมนตรีก็ขอให้ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะได้เร่งจัดตั้งทีมประเทศไทยเพื่อประสานงานกับรัฐบาลกัมพูชาต่อไปนั่นก็คือในส่วนของข้อสั่งการนะคะที่ได้มีการสั่งการเพิ่มเติมในเรื่องของพื้นที่ทับซ้อนระหว่างหน่วยงานในระยะยาวค่ะและเรามาดูกันค่ะในส่วนของพื้นที่ทับซ้อนที่เขาใหญ่นะคะที่ก็มีการสั่งการให้ทุกหน่วยงานเนี่ยปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ขณะที่รัฐบาลเองเขาก็เตรียมจัดทำผังเมืองใหม่ให้สอดคล้องกับการขยายตัวของเมืองเพื่อยกระดับเมืองรองค่ะ โดยทางด้านนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวภายหลังจากที่ได้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะจากการพูดคุยกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกรมแผนที่ทหาร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะเกี่ยวกับการแก้ไขพื้นที่ทับซ้อนบริเวณอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กรมแผนที่ทหารก็สามารถที่จะสำรวจได้เร็วกว่าที่คาดการเอาไว้ จากเดิมได้มีการคาดการณ์ค่ะว่าจะเสร็จสิ้นภายใน3สัปดาห์ แต่สามารถเสร็จสิ้นได้ภายใน1สัปดาห์ โดยมีข้อสรุปค่ะก็คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยึดหลักการนะคะแล้วก็ประกาศจะไม่มีการนำเอาที่ดินตามแนวเขตกันชนหรือพื้นที่คาบเกี่ยวมาใช้แบ่งที่ดินเพื่อจัดเป็นพื้นที่สปก.อีกทั้งให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ส่งเสริมให้มีการปลูกป่าในพื้นที่ดังกล่าวแล้วก็ขอให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปลูกป่าด้วยค่ะ 2. กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยเลขาธิการสปก.นะคะร่วมกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องของรัฐทุกประเภทจัดทำบันทึกข้อตกลงร่วมกันเพื่อเข้าสำรวจและหาข้อยุติในพื้นที่ที่ยังมีข้อพิพาทระหว่างหน่วยงานให้แล้วเสร็จโดยเร็วส่วนรายละเอียดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะก็จะมีการแถลงรายละเอียดให้ทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็จะได้มีการสั่งการให้ทางกระทรวงอุตสาหกรรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงมหาดไทยนะคะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เร่งแก้ไขและบูรณาการหาแนวทางในการจัดทำผังเมืองใหม่ให้มีความสอดคล้องกับการขยายตัวของเมืองที่เปลี่ยนไปรวมทั้งการยกระดับเมืองรองเพื่อที่จะเตรียมพร้อมนะคะสำหรับการลงทุนจากภายในแล้วก็ต่างประเทศเพราะรัฐบาลก็มีนโยบายในการส่งเสริมการลงทุนและขจัดอุปสรรคต่อการประกอบธุรกิจหรือ Ease of Doing Business นะคะทางนี้ผังเมืองเก่านั้นเนี่ยก็มีพื้นที่หลากหลายสีไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีเหลืองนะคะสีม่วงซึ่งเป็นเขตอุตสาหกรรมโดยมีการจัดทำมานานแล้วและอาจจะไม่เหมาะกับบริบทของโลกในปัจจุบันเช่นจังหวัดพังงาค่ะที่มีการสร้างสนามบินอันดามันหรือว่าภูเก็ตอินเตอร์เนชั่นแนลนะคะซึ่งผังเมืองก็ยังคงเป็นผังเมืองเก่าอยู่แล้วก็มีหลายเขตที่ไม่สามารถย้ายโรงงานต่างๆมาอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวได้ก็คือไม่สามารถที่จะย้ายมาอยู่ในพื้นที่สีม่วงได้เนี่ยนะคะซึ่งลักษณะเช่นนี้เองก็มีอีกหลายจังหวัดและทำให้พื้นที่ที่ทำอุตสาหกรรมได้หรือพื้นที่สีม่วงใน Eastern Seaboard เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC เนี่ยมีน้อยลงทำให้เป็นขีดจำกัดในการเข้ามาลงทุนของนักลงทุนต่างประเทศโดยก็จะมีการพูดคุยแล้วก็หาข้อสรุปโดยเร็วนะคะเพื่อเป็นการรองรับการลงทุนจากต่างประเทศในอนาคตค่ะนั่นก็คือนะคะในส่วนของการแก้ไขแล้วก็จัดสรรพื้นที่ทับซ้อนเขาใหญ่นะคะรวมไปถึงการที่รัฐบาลเนี่ยเขาก็เตรียมจัดทำผังเมืองใหม่เพื่อให้สอดคล้องกับการขยายตัวของเมืองพร้อมที่จะยกระดับเมืองรองเป็นการรองรับนักลงทุนนะคะจากทั้งภายในแล้วก็ต่างประเทศค่ะ เรื่องราวต่อมาคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่เรื่องราวของอุตสาหกรรมฮาลาลกันบ้างดีกว่าค่ะโดยนายกรัฐมนตรีนะคะก็เยี่ยมชมกิจกรรมประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ศักยภาพอุตสาหกรรมฮาลาลประเทศไทยนะคะส่งเสริมให้ไทยเป็นอุตสาหกรรมฮาลาลในภูมิภาคหนุนส่งออกสู่ตลาดสากลค่ะ โดยทางด้านนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้มีการเปิดเผยค่ะว่านายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินเนี่ยนะคะได้เยี่ยมชมกิจกรรมประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ศักยภาพอุตสาหกรรมฮาลาลของประเทศไทยซึ่งทางกระทรวงอุตสาหกรรมก็นำมาจัดแสดงเพื่อกระตุ้นการรับรู้ความสำคัญของอุตสาหกรรมฮาลาลไทยนะคะพร้อมนำเสนอสินค้าตัวอย่างความร่วมมือในเครือข่ายหวังที่จะส่งเสริมขยายตลาดฮาลาลให้ไทยเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมในภูมิภาคโดยมีนางสาวพิมพัทราวิชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมพร้อมด้วยนายณัฐพงษ์รังสิตพลปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมและนางวรวรรณชิตอรุณนะคะผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมนางอัชกาศรีบุญเรืองประธานกรรมการสถาบันอาหารนางสุภวรรณตีรัตน์นะคะผู้อำนวยการสถาบันอาหารพร้อมทางผู้บริหารกระทรวงอุตสาหกรรมเข้าร่วมด้วยโอกาสนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีก็ได้เยี่ยมชมผลิตภัณฑ์สินค้าตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มเสื้อผ้ามุสลิมนะคะพร้อมกับชื่นชมการออกแบบลายผ้ามีความสวยงามรวมทั้งแนะนำให้จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์บนโลกออนไลน์เพื่อเป็นทางเลือกให้กับผู้ซื้อและผู้ขายอีกทั้งยังเป็นการขยายธุรกิจไปยังตลาดใหม่ในต่างประเทศเพิ่มพูนมูลค่าผลิตภัณฑ์สร้างรายได้และเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมด้วยนอกจากนั้นนะคะนายกรัฐมนตรีก็ยังได้รับชมการสาธิตประกอบการอาหารไทยฮาลาลนะคะโดยใช้วัตถุดิบท้องถิ่น 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้นำเสนอโดยเชฟชุมพลแจ้งไพรประธานอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านอาหารภายใต้คณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติค่ะ สำหรับประเทศไทยเนี่ยก็มีมูลค่าการส่งออกอาหารฮาลาลนะคะในปี 2566 ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงพฤศจิกายนอยู่ที่จำนวน 216,698 ล้านบาทเติบโตเฉลี่ยร้อยละ 2.6 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนค่ะโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นกลุ่มอาหารฮาลาลโดยธรรมชาติเช่นข้าวธัญพืชน้ำตาลทรายแล้วก็มีผู้ผลิตอาหารกว่า 15,043 รายมีร้านอาหารฮาลาลนะคะมากกว่า 3,500 ร้านซึ่งมีโอกาสเพิ่มสัดส่วนการส่งออกอาหารฮาลาลไปยังตลาดที่มีกำลังซื้อสูงได้อีกมากค่ะนั่นก็คือในส่วนของการเยี่ยมชมนะคะการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ศักยภาพอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลของไทยส่งเสริมให้ไทยเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลในภูมิภาคเป็นการหนุนการส่งออกสู่ตลาดสากลค่ะ และเรื่องราวต่อมาคุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่การส่งเสริมการใช้ลายผ้าพระราชทานค่ะได้แก่ลายวชิรภักดิ์นะคะลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี 2567 ลายหัวใจแล้วก็ลายดอกรักราชภักดีเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะโดยทางด้านนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวภายหลังการประชุมนะคะเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา6รอบ72พรรษาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงออกแบบลายพระราชทานเนื่องในปีมหามงคลนี้โดยมีลายพระราชทานหลักจำนวน4ลายได้แก่ลายวชิรภักดิ์ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี 2567 ลายหัวใจและลายดอกรักราชภักดีพระราชทานแก่ศิลปินช่างทอผ้าและหัตถกรรมไทยทั้งนี้ค่ะรัฐบาลก็จะร่วมส่งเสริมสนับสนุนการใช้ลายผ้าพระราชทานโดยจะนำลายพระราชทานนี้นะคะมาตัดเสื้อผ้าให้สวยงามค่ะนอกจากนั้นทางนายกรัฐมนตรีได้มีการสั่งการให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเร่งรัดในการพิจารณารายการมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมโดยเร่งรัดในการทำเรื่องชุดไทยพระราชนิยมเพื่อเสนอขึ้นทะเบียนต่อองค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความนิยมนะคะที่ต่างชาติเนี่ยก็มองว่าผ้าไทยเนี่ยเป็นผ้าที่ถักทอลายได้อย่างสวยงามแล้วก็เชื่อว่าการเสนอขึ้นทะเบียนต่อองค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือว่ายูเนสโกเนี่ยนะคะจะได้รับการเสนอขึ้นทะเบียนชุดไทยพระราชนิยมนี้ค่ะเรื่องราวสุดท้ายในวันนี้นะคะเรามาดูกันที่ SME D Bank ค่ะเดินหน้าหนุนอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะได้มีการจับมือกับ Skyvibe ติดปีกพาสินค้า SME ไทยขายบนเครื่องบินค่ะโดยทาง SME D Bank นะคะก็มอบความรู้ผู้ประกอบการ SME ที่สนใจได้มีการนำสินค้าขายบนเครื่องบินไทยเวียดเจ็ตแอร์มีการจัดสัมมนานะคะโครงการติดปีกสินค้า SME ไทยสู่การขายบนสายการบินค่ะโดยทางด้านนางสาวนาถนารีรัฐปัตย์กรรมการผู้จัดการธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยนะคะหรือว่า SME D Bank เปิดเผยตามนโยบายภาครัฐที่ต้องการส่งเสริมและสนับสนุนการท่องเที่ยวไทยให้เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวในภูมิภาค ดังนั้นค่ะ SME D Bank พร้อมเคียงข้างสนับสนุนผู้ประกอบการ SME ไทย คว้าโอกาสจากแนวโน้มการเติบโตของการท่องเที่ยวนะคะ โดยเฉพาะประเทศจีนที่เป็นตลาดใหญ่ มีกำลังซื้อสูง โดยร่วมกับบริษัท Bright Sky Aviation จำกัดหรือ Skyvibe นะคะ ผู้ให้บริการสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์บนเครื่องบิน และจัดจำหน่ายสินค้าบนเครื่องบิน เปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการ SME ไทยได้นำสินค้าวางจำหน่ายบนสายการบินไทยเวียดเจ็ตแอร์ในเส้นทางการบินระหว่างประเทศ จากท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิสู่ประเทศจีนรวม 9 เส้นทาง ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวชาวไทย ชาวจีนและต่างชาติค่ะ ช่วยให้ผู้ประกอบการ SME เพิ่มรายได้ ขยายตลาด คว้ากำลังซื้อจากนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศ แล้วก็ยังเป็นการขยายการรับรู้ซอฟต์พาวเวอร์ไทยนะคะ ให้เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง และสนับสนุนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยด้วย ทั้งนี้ทาง SME D Bank นะคะก็จะได้ส่งเสริมมอบความรู้ให้กับผู้ประกอบการ SME ที่สนใจ ที่จะนำสินค้าไปขายบนสายการบินไทยเวียดเจ็ตแอร์ด้วยการจัดสัมมนาโครงการติดปีกสินค้า SME ไทย สู่การขายบนสายการบินค่ะ ซึ่งงานนี้ก็จะจัดขึ้นนะคะในวันอังคารที่ 5 มีนาคม 2567 เวลา 13 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ณ ห้องประชุมแก้ววิเชียรชั้น 11 อาคาร SME Bank Tower สำนักงานใหญ่ SME D Bank ภายในงานค่ะก็จะมีการแนะนำขั้นตอนการนำสินค้าจำหน่ายบนสายการบิน เทคนิคการทำตลาดนะคะโดยใช้ AI ผ่าน Chat GPT และ Google Bard นะคะรวมไปถึงการเตรียมความพร้อมเข้าถึงแหล่งเงินทุนต่างๆด้วยสำหรับผู้ประกอบการ SME ที่สนใจ ก็สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ได้นะคะหรือว่าใช้บริการด้านการพัฒนายกระดับกิจการ ก็สามารถที่จะเข้าดูรายละเอียดของกิจกรรมต่างๆ และสมัครแจ้งความประสงค์ได้ที่แพลตฟอร์ม dx.smebank.co.th หรือสามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ได้ที่ call center 1357 นะคะ นี่ก็คือในส่วนของการที่ได้มีการเดินหน้าที่จะหนุนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ โดยการนำเอาสินค้าไทยค่ะขึ้นไปขายบนสายการบินได้นะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวลงแล้ว หากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เตรียมใจฟูได้เลย ปลายเดือนเมษายนนี้ สำนักงานกปรชวนน้องๆเยาวชนอายุ 18-25 ปี มาเรียนรู้แนวพระราชดำริกับโครงการค่ายเยาวชนรู้งานสืบสานพระราชดำริ RDPB Camp รุ่นที่ 14 ในธีมเยาวชนสานรักพิทักษ์สิ่งแวดล้อมโอบอ้อมสังคมยั่งยืน ณ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดสกลนคร เตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาร่วมลงมือปฏิบัติจริง กับฐานเรียนรู้ที่ได้ทั้งสาระความรู้ความสนุกสนานไปพร้อมกัน ติดตามรายละเอียดได้ที่ www.rdpb.go.th หรือที่ Facebook Fanpage สำนักงานกปร.และค่ายเยาวชน RDPB Camp เร็วๆนี้แน่นอน
กองทัพเรือจัดตั้งกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือเพื่อนำไปมอบให้กำลังพลกองทัพเรือและครอบครัวที่เสียชีวิตหรือบาดเจ็บทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ ร่วมบริจาคเงินสมทบทุนช่วยเหลือได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชนสาขากองบัญชาการกองทัพเรือหมายเลขบัญชี 115-2-17087-2 ชื่อบัญชีกองทุนน้ำใจไทยเพื่อผู้เสียสละในจังหวัดชายแดนภาคใต้และพื้นที่รับผิดชอบกองทัพเรือ กรุณาส่งหลักฐานการโอนเงินมาที่กรมการเงินทหารเรือหมายเลขโทรศัพท์ 024755557 หรือ 024754584
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน 1377 เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย